รายละเอียดของชีวิต เชิญปรึกษาได้เลยนะครับ เวลานี้เกี่ยวกับเรื่องงาน เรื่องความรัก เรื่องธุรกิจเอาครับของท่านที่ทักทายมาพรามทักทายนะครับ ของคุณบุญสม โอเคครับ คุณบุญสมนี่เป็นนักบุญนะครับ พยายามอย่าเชื่อคนง่ายนะครับ ก็จะไม่ได้คืนหรือสิ่งที่ดีปรากฏการอยู่ แต่ติดรหัสผ่านที่ว่าข้างกายมีเงาดำทับซ้อน ลองแกล้งๆพิจารณาย้อนอดีตดูนะครับ ว่านอนสะดุ้งฝันร้ายนั่นคือสาเหตุ ลองแก้ไขตรงนั้นดู แต่ถ้าไม่เข้าใจก็ปรึกษาได้นะครับ ตามเบอร์ข้างบนนะครับ หรือจะโทรเวลาไหนก็ได้ เป็นการทำความเข้าใจนะครับ ทุกๆท่านเลยนะครับ ตั้งแต่คุณวิน คุณอุบลรัตน์เหรอ ว้าว นะครับ คุณนัทเข้าร่วมทุกท่านนะครับ มีคนนัดเออหลายนัดในสองนัด ท่านที่ปรารถนาอยากจะรู้ชีวิตที่แท้จริงของท่านในอนาคตหรืออนาตรงนะ ว่าจะเกิดอะไรในทางบวกบ้าง ในทางลบบ้าง หรือทำความเข้าใจกับชีวิตที่ดีขึ้นกว่านี้ เชิญปรึกษานะครับ ปรึกษาได้เลยนะครับ จะปรึกษาตอนนี้ก็ได้ หรือว่าโทรมาก็ได้นะครับ หรือทำอย่างไรก็ได้ ที่จะสามารถเราเจรจากันได้ ทำความเข้าใจเรื่องความจริงของชีวิตท่านได้ สิ่งดีๆมีปรากฏสิ่งดีๆรออยู่นะครับสำหรับท่านที่เกิดปัญหาเกี่ยวเรื่องงาน ความรัก ธุรกิจ เหตุบางเหตุที่ไม่ดังจิตดังสวงนะครับ และเหตุบางเหตุที่กำลังอยู่ในภวังค์คือไม่ดังใจ คือยังไม่ได้เดินทาง ยังไม่ได้ไป ยังไม่สำเร็จนะครับ เธอจะเป็นระยะทางใกล้ไกลหรือไกลต่างดวงต่างดาวนะก็แล้วแต่ มันมีติดรหัสผ่านอยู่นะครับ ทุกท่านคือพราหมณ์อ่านชีวิตของท่านได้เรื่องจริงไม่แต่งเรื่องไม่ใส่ร้ายนะครับ เพียงแต่ถ้าท่านสนใจก็เจรจาภาคีนะครับ ตามเบอร์ข้างบนได้เลยนะครับ แล้วขอทุกท่านมีแต่ความสุขนะครับ วันนี้เป็นวันมงคลชีวิตด้วย อืม มงคลชีวิตของทุกคนเลยที่ไลฟ์เข้ามานะครับ ปรากฏการณ์บวกๆมีอยู่นะครับไอ้สิ่งเลวร้ายสิ่งที่ไม่ดีมันก็มีคาอยู่เป็นปกติ แต่ว่าเราแก้ไม่เป็น และอย่างหนึ่ง ถ้าเราย้อนอดีตนะครับ ทบทวนอดีตได้ตั้งแต่สมัยวัยรุ่นจนถึงวันนี้พราหมณ์อ่านประวัติของท่านได้นะครับ อ่านประวัติของท่านได้ทุกคนเลย ไม่มีการหลอกถามอะไรทั้งนั้น ลองจดเบอร์ไว้นะครับ แล้วก็ที่ได้หลั่นล้ามานะครับ หรือไม่ก็ในไลฟ์ตอนนี้ก็ถามแกล้งๆถามก็ได้ <coughs> หรือพิมพ์เข้ามาทำความเข้าใจว่าติดอะไรบ้างสำหรับท่านที่ทักทายมานะครับ พราหมณ์ก็จะอ่านแถมให้ฟรีหนึ่งเรื่องนะครับ นี่นะครับของท่าน